โอเค แกะกล่องรอรีวิวครับ สีดำสนิทเลยนะ Triple Black เรียกว่า Triple Black ได้ไหม นะครับ คู่นี้ในมือผมคือ adidas Duramo Speed รุ่นที่ 2 นะครับ รุ่นแรกยังไม่ได้รีวิว รุ่นที่ 2 มาแล้ว ผมนี่ก็ ขยันซื้อจังเลยอ่ะมาดูหน้าตาก่อนก็แล้วกันนะครับ นี่คือ Duramo Speed รุ่นที่ 2 นะครับ คือแทบจะมองไม่เห็นดีไซน์เลยเลยมั้งเนี่ย เดี๋ยวผมเอาให้มันส่องกับไฟนิดนึง เพื่อนๆจะได้เห็นลวดลายของมันหน่อย Triple Black ดำสนิทเลยนะครับ ทั้งหน้าผ้าที่ดำ ตัวของ midsole ที่ดำนะครับ outsole ก็ดำ ดำหมดเลยอะ่ะ ซึ่งดีสำหรับเพื่อนๆที่อยากได้รองเท้าลำลองใส่ในชีวิตประจำวันด้วยนะครับ ใส่ไปทำงานอย่างเงี้ยมันก็จะดูเรียบร้อยหน่อยนะครับ นะ หมุนตัวดูหนึ่งรอบสิ ก็ไม่เห็นอะไรเลยเหมือนกันนะ <laughs> Light Stripe นะครับโฟมก็ยังเป็น Light Stripe เหมือนเดิมนะครับ เหมือนในรุ่นแรกนะครับ หน้าผ้าสีดำ เดี๋ยวผมขออนุญาตเอานี่ออกนิดนึง โอเค หน้าผ้ายังบางโปร่งอยู่นะครับ ตรงนี้เขียนว่า Duramo Speed 2 นะครับ เห็นไหม <coughs> ขอโทษนะครับ แล้วก็ outsole ไม่ได้ระบุว่าเป็นอะไร outsole นี่ ถือว่าเป็นรองเท้าที่ ตัว budget ของทาง Adidas นะครับ เพราะว่าราคาเริ่มต้นที่ 3,200 บาทนะครับ ราคาไม่สูงนะครับ เป็น budget เลยอะ คู่แรกที่ผมจริงๆผมใส่คู่แรกทดสอบไปแล้ว รุ่นแรกนะใส่แล้ว โฟมก็จะค่อนข้าง firm แน่นมากๆนะครับ แต่คู่นี้ยังไม่รู้ว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ แต่นี้ให้เพื่อนๆดูก่อนว่าสีดำหน้าตาเป็นแบบนี้นะครับดำล้วนนะเพื่อนคนไหนสนใจอยากหารองเท้าดำล้วนอยู่นะครับ ราคาไม่แรงครับคู่นี้ได้โค้ดส่วนลดที่ใน Shopee นะครับ เหลืออยู่ประมาณ 2,500 2,500 นะครับ เดี๋ยวชั่งน้ำหนักนิดนึงนะครับ 277 เท่าเดิมเลย รุ่นแรกมัน 274 คู่นี้ 277 อีกทีสิ เท่าเดิม ต่างกัน 3 กรัม นะครับ อาจจะมีแค่การปรับดีไซน์หรือเปล่า เดี๋ยวต้องไปทดสอบดูก่อนนะครับแต่ว่าวันนี้แกะกล่องให้เพื่อนๆดูก่อน Duramo Speed 2 นะครับ สีดำ Triple Black แบบนี้เลยนะครับ นี่ ใส่แล้วเรียบร้อยแน่นอนนะครับ ใส่ไปทำงานได้แน่นอนลำลอง พอทำงานเสร็จแล้วก็ออกมา วิ่งจ็อกกิ้งก็ได้นะครับเดี๋ยวไปฟิตเนสไปยิมก็ได้นะครับ อ๋อนี่เราดูรายละเอียดเพิ่มนิดหน่อยแล้วกัน ลิ้นรองเท้าเป็นแบบบางนะนี่ เป็นแบบบาง นะครับ ก็จริงๆ Duramo Speed ก็คือมีคำว่า Speed อยู่ด้วยแหละมันก็เลย เขาก็เลยดีไซน์นะผมว่าเขาก็เลยดีไซน์ให้มันดูแบบซิ่งๆนิดนึงนะครับมี element ของความเป็น speed หน่อยนึงนะครับรอบข้อเท้าก็บุนุ่มเต็มๆนะ โอเคนะครับอ่ะเราดูกันประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับเดี๋ยวไปทดสอบแล้วมาเล่าให้เพื่อนๆฟังอีกทีก็แล้วกันว่าคู่นี้เป็นยังไงบ้างครับผมโอเคครับ